เรือข้างในกัน
นะครับเชิญครับมาที่นั่ง เลือกเอา
อึ๊บไปยะ
มาเป็นที่ก็ผม
เมตร เนี่ยต้องก้มหัวลงมาเพราะว่า
นั่งเลยได้ครับ
หัวจะชนกับหลัง
นั่งตรงๆได้ครับ
ชนกับทาง ผนังถ้ำนะครับ อันนี้จะเป็น ระยะทางประมาณแปดสิบเมตรนะครับนี่ มีไฟฉายส่องให้เห็นว่า ภายในถ้ำที่นั่งเรือเข้ามาเป็นยังไงนะครับ
เรือมีถึงกี่โมงอะคะ
ก็ถ้าคนขาดช่วงก็พอห้าโมงกว่าๆก็เริ่มหยุด
อืม
ถ้ามีมาก็ก็ยังให้ไปอยู่
อ๋อ
ข้างในถ้ำเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ เราต้อง โดยสารเรือเข้ามานะครับ ข้างบน เขามีไฟให้ตลอดทางเลยนะครับนี่
เมื่อก่อนข้างล่างด้านบนนะครับ
อืม
แต่เราเจาะลงมาน้ำเลยลงเครื่อง
อืม อืม